คุณซัวหลัวซี วันนี้ไม่ได้เป็นวันที่กองทัพทหารต้องออกมาตรวจไม่ใช่เหรอ เพราะว่าแค่ผ่านมานะ ดูท่าทางงานวิจัยของดรจินตี้จะพัฒนาเป็นอย่างมาก ผมก็สามารถเห็นช็อตเด็ดได้ละ ฉันเคยบอกว่าได้รับอนุญาตในการเข้าเยี่ยมชมแล้วเหรอ ผมจะเขียนรายงานสวยๆหนึ่งฉบับให้กับดรจินตี้เลยละครับแหล่งเงินทุนฤดูกาลหน้าไม่ใช่ปัญหาอย่างแน่นอน เชิญเลยครับ เทคลอเซียมไปในห้องทดลอง หยุดฉีดยา แยกออก ครับ แยกออกได้สำเร็จ สมรรถภาพทางกาย แปดพัน พลังหมัด ห้าพัน ความเร็ว สี่ เลขหมัดความสามารถเหนือมนุษย์ แปดร้อยหกสิบสอง พลังโลหิต เทียบกับตอนที่ถูกจับมา ความสามารถเหนือมนุษย์ของเขาเพิ่มขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ และกำลังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ใจได้ มดตัวเล็กนี่แข็งแกร่งแล้ว ลำดับต่อไป ดูซิว่าเจ้ามดตัวนี้สิ จะสามารถขย่มช้างได้ไหม ความสามารถในการกระโดดและความสามารถในการรับรู้ได้เพิ่มขึ้นขนาดใหญ่ กำลังบันทึกข้อมูล น้ำหนัก สี่ร้อย กิโลกรัมไม่มีประโยชน์ต่อเขา จะทดลองขีดจำกัด เข้าใจแล้วครับ บ้าคลั่ง เฮ้ย อะอะอัศจรรย์จริงๆชั่วพริบตาเดียว พลังเอ่อระเบิดของเขาเกินกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่เคยมีผู้ทดลองคนไหนที่สามารถปล่อยพลังงานภายในการทดสอบได้แข็งแกร่งขนาดนี้มาก่อนเลย ทดลองต่อไป ดรครับ จะทำยังไงต่ออีกล่ะครับ ข้อมูลของวันนี้ได้มากพอแล้วนะครับ สัตว์ป่าอย่างช้างแมมมอธยังไม่สามารถกระตุ้นความสามารถของเขาทั้งหมดเลย ตอนนี้เขายังอาศัยแกมปฏิสัญชาตญาณนี้ เขาต้องการศัตรูที่เจ้าเล่ห์แข็งแกร่งกว่า ให้ผมไปเถอะ ตั้งแต่ที่ผมส่งเสริมตำแหน่ง ผมทำงานเอกสารมาตลอดไม่ได้ขยับกล้ามเนื้อเอ็นนานมากแล้ว คุณเนี่ยนะ ดรเจตตี้ชอบคนที่มีความสามารถที่แข็งแกร่งไม่ใช่เหรอ ผมก็อยากแสดงฝีมือสักหน่อย อีกอย่างก็ยังสามารถช่วยคุณได้ด้วย ขอบคุณในความหวังดีค่ะ แต่ไม่ได้หรอก ปล่อยร่างทดลอง เอ็กซ์ แซด หกเก้าแปดเจ็ดศูนย์ ครับ ทำไมล่ะ คุณเป็นบุคคลสำคัญของประเทศเออใช่คุณมาต่อสู้กับของทดลองได้ยังไงกันล่ะคะ อีกอย่าง ฉันกลัวว่าคุณจะไม่ทันระวังฆ่าเขาตาย การวินิจฉัยของฉันก็จะหยุดไม่ได้ อีกอย่าง ฉันกลัวว่าคุณจะไม่ทันระวังฆ่าเขาตาย การวิจัยของฉันก็จะถูกหยุดชะงักนะสิ อ่ะฮะผมผมผมไม่มีทางฆ่าเขาหรอก ผมสัญญา ปล่อยร่างทดลอง เอ็กซ์ แซด หกเก้าแปดเจ็ดศูนย์ สำเร็จ ปล่อยผู้แข็งแกร่งของแวมไพร์คนนี้ทดสอบข้อมูลของเขาสิ สุดท้ายก็แค่มนุษย์ชั้นต่ำ ฆ่านายมันง่ายเหมือนบุตรขยี้มดตัวเดียว เหรอ น่าสนใจ ฉันจะดูซิว่านายจะรับมือได้ยังไง แต่กำลังตามหาฉันอยู่เลย นายจะหาฉันอยู่ที่นี่ได้มา การแยกร่างทั้งหมดเหมือนกันทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นกลิ่นอายหรือคลื่นความสามารถ บางทีทุกๆตัวในนี้อาจจะเป็นฉันก็ได้ เออ เจ้าหมอนี่ ทำไมตามหาร่างที่แท้จริงของฉันยังไม่ลังเลเลยสักนิดนะ นี่มันสัญชาตญาณอะไรของสัตว์ร้าย มันหยาบคายไร้มารยาท ถึงนายจะตามหาฉันเจอได้ยังไง นายบอกแค่คู่รักคนหนึ่งจะตามร่างแวมไพร์อย่างฉันได้ยังไง พูดถึงคู่รัก <laughs> ฉันยังต้องขอบคุณนะ ข้าคู่รักของฉัน หลังจากที่ฆ่าคู่รักอย่างเขาเสร็จสิ้น เด็กคนนั้นเหมือนกับสุนัขจรจัดคุกเข่าใต้เท้าฉัน เลียนแบบเสียงร้องสุนัข วันนั้นฉันเมาไปหน่อย จึงอารมณ์ขึ้นชั่วคราว ต่อมาจะรู้สึกว่าน่ารังเกียจไปโดยตลอด แต่สุนัขจะจงรักภักดี แต่พอคิดว่าเขาวิวัฒนาการมาจากมนุษย์ฉันก็รู้สึกขยะแขยงแทบไม่ไหว ดังนั้น นี่ก็เป็นคู่รักเพียงคนเดียวของฉัน ทนไม่ไหวจริงๆ นายฆ่าได้ดี ในที่สุดฉันก็เอาสิ่งที่ไม่ดีพวกนี้ออกไปจากชีวิตสักที <laughs> เป็นอะไรไป นายโกรธแค้นหรือไง อ้อจริงสิ นายก็เป็นคู่รักเหมือนกันสินะ มนุษย์อย่างพวกนายมักที่จะเต็มไปด้วยความรู้สึกกับความเห็นใจ นายติดกับดักลาล่ะ ฮะ พึ่งแค่สัญชาตญาณในการต่อสู้ ไม่สามารถชนะความคิดที่เล่ห์เหลี่ยมได้หรอกแพ้แล้วจริงๆ ที่คุณบอกว่าภายใต้สมมติฐานที่มีพลังระดับเดียวกัน ถ้าฝ่ายหนึ่งได้ครอบครองพลังเอาไว้ ไม่ว่าจะใช้วิธีไหนก็ไม่สามารถมีพื้นที่ในการต่อสู้ อ๋อ ความหมายของคุณคือ พลังที่แท้จริงของเขายังแข็งแกร่งกว่าแวมไพร์ตนนี้กันเลย ดูให้ดีๆ ตอนนี้กำลังเป็นช่วงเวลาที่สำคัญ ความแข็งแกร่งและกับดักของอีกฝ่ายทำให้หัวใจของทดลองนี้เต้นเร็วขึ้น ความสามารถก็จดจ่อมากขึ้น พลังความสามารถกำลังเพิ่มอย่างต่อเนื่องจนบรรลุถึงจุดสุดยอด เออเออ น่ารำคาญจริงๆเลย แค่คู่รักตัวเล็กๆคนหนึ่ง ไม่คิดเลยว่าจะทำให้ฉันโมโหได้ น่ารำคาญ น่ารำคาญจริงๆ แค่ทำร้ายแค่เผ่าแวมไพร์จะได้รับบาดเจ็บในขณะที่ฆ่าสังหารในเขตประชาชน จับฉันขังไว้ที่ทุเรศแบบนี้ ในแต่ละเดือนให้ฉันฆ่าคนคนหนึ่ง แค่คนเดียว แค่คนเดียว น่ารำคาญจริงๆ น่ารำคาญมาก แต่ว่า แค่ฆ่านาย นายเป็นคนสุดท้าย แค่ฆ่านาย เวลาการถูกกักขังของฉันก็จะถึงแล้ว ก็จะสามารถออกไปได้แล้ว ก็จะสามารถฆ่าคนต่อไปได้อีก ฆ่าประชาชนต่อไป ครั้งนี้ก็เป็นเรื่องที่กันดาร แค่ไม่ทำร้ายแวมไพร์ก็จะไม่มีใครมาวุ่นวายกับฉันได้ ดังนั้นแล้วก็ตายไปเร็วๆหน่อยได้ไหม แล้วรีบไปตายซะ สงสัยจะถึงแค่ตรงนี้แล้วล่ะ สุดท้ายก็เป็นแค่มนุษย์เท่านั้นเอง ดูจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ไอแอดสุดหล่อด้วยนะครับ